เอาหนึ่งสองสาม เด็กๆครับวันนี้คุณครูน้อยคุณครูไลแล้วก็คุณครูกิ๊กจะพาเด็กๆประดิษฐ์นกเลิงล่า จากจานกระดาษครับเด็กๆจานกระดาษเหลือเหลือใช้นะครับวัสดุเหลือใช้วันนี้จะมาเป็นนกได้อย่างไรเราไปดูอุปกรณ์กันเลยครับ อุปกรณ์อันแรกก็คือจานกระดาษครับเด็กๆคุณครูจะแจกให้เด็กคนละหนึ่งใบนะครับเด็กๆมารับได้กับคุณครูได้เลยครับใครมีอยู่บ้านก็ใช้ของที่บ้านนะครับเด็กๆต่อจากนั้นก็คือ กรรไกร มาใช้ทำอะไร ใช้ตัดกระดาษเพื่อทำหางนกนะครับเด็กๆกระดาษเหลือใช้นะครับทำเป็นริ้วๆนะครับเด็กๆเสร็จแล้วที่จะเย็บก็คือ สเตปเปิลหรือแม็กเย็บนะครับเด็กๆใช้กาวก็ได้นะครับ ของตกแต่งก็คือ สีเมจิกหรือสีชอล์กสีเทียนนะครับเด็กๆเป็นสีดำก็ได้นะครับถ้าไม่มีปากกาเมจิกนะครับเด็กๆอันนี้คือวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำนก จากจานกระดาษ เรามาดูขั้นตอนที่หนึ่งเลยครับเด็กๆจานกระดาษมาแล้วตัดครึ่งนะครับเด็กๆเด็กๆจะรู้จักครึ่งหนึ่งนะครับเด็กๆนี่มาดูใกล้ๆเลยครับมาดูคุณครูกิ๊กนั่นน่ะตัดหันออกมาลูกเออหันเออ
อืมคิดก่อน
ตัดครึ่งนะครับเด็กๆแบ่งครึ่งให้เท่าๆกันนะครับเด็กๆเหมือนกับเราผ่าแตงโมนะครับเด็กๆจะได้สอง ชิ้นเท่าๆกันนะครับเด็กๆหรือสองฝั่งเท่าๆกันคุณครูได้แล้วได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
พอได้สองฝั่งเสร็จแล้ว นะครับมันจะมีท้องอันนี้เขาเรียกว่าท้องนะครับเด็กๆกับปาก เราก็นำ เอาสองชิ้นนี้มาประกบกันนะครับเด็กๆประกบแบบนี้นะครับท้องอันนี้ปากลงมาข้างล่างนะครับเด็กๆนี่ได้แบบนี้ เสร็จแล้วใช้กาวทาหรือ แม็กเย็บเย็บได้เลยครับ แม็กเย็บเย็บได้เลยนะครับเด็กๆ เสร็จแล้วส่วนประกอบของนก มีอะไรบ้างหัวนกหัวนกมีอะไรลูก
มีปาก
อ่ามีปากมีจมูกมีตาเด็กๆใช้ดินสอหรือสีดำวาดเลยนะครับคุณครูไรคุณครูกิ๊กวาดได้เลยครับ
มาเดี๋ยวถ่ายมุมสูงเลย นี่นะคะก็มีจมูก มีตา เด็กๆทำตามจินตนาการเลยนะคะ แล้วก็มีอะไรคะ มีปีกนะคะนี่
เสร็จแล้วก็เป็นปีกนะครับเด็กๆวาดลงมาเลยนะครับ เสร็จนะครับเด็กๆเสร็จแล้วเราก็ระบายสีได้เลยครับ ระบายสีตามจินตนาการนะครับนกของเด็กๆจะมีสีสันอย่างไร เด็กๆแต้มแป้งได้เลยนะครับอันนี้เป็นจินตนาการของเด็กๆนะครับ นี่ เด็กๆจะต้องการเป็นนกอะไรนกแก้วมาคอ หรือนกเงือก นะครับนกหงส์หยก นะครับ อันนี้เด็กๆใช้จินตนาการนะครับสีที่เด็กๆมีอยู่ที่บ้านเป็นสีเทียนนะครับเด็กๆหรือสีไม้ก็ได้นะครับ หลุดอะไรหลุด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  ช่วงนี้เป็นช่วงจินตนาการนะครับเด็กๆแต่งแต้มสีสันนะครับเด็กๆให้เด็กๆใช้กล้ามเนื้อมือนะครับเด็กๆความสัมพันธ์ระหว่างมือกับตานะครับเด็กๆในการแต่งแต้มสีแล้วก็ นกจะออกมาสวยงามมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับ จินตนาการและความ สามารถของเด็กๆนะครับ คุณครูน้อยจะเป็นนกสีขาวนะคะเด็กๆคุณครูน้อยจะเอานกสีขาวคุณครูกิ๊กคุณครูไลคุณครูกิ๊กเสร็จแล้วต่อไปเรามาทำหางกันเลยนะครับเด็กๆเอาวัสดุที่เราตัดไปแล้วนะครับเป็นริ้วๆนะครับมาจับ รวมกันนะครับโดยใช้ขี้หางในกลางออกนะครับ เนี่ยนะครับเด็กๆจับขี้ออก แบบนี้นะครับเด็กๆ นี่หรือจะใช้สีเดียวหรือสี หลากหลายสีก็ได้นะครับเด็กๆ เสร็จแล้วใช้แม็กเย็บเลยนะครับเด็กๆเย็บ เป็นจุกไว้นะครับเด็กๆ แล้วใช้แม็กเย็บเย็บ เสร็จแล้วได้หางนกแล้วนะครับเอาไปติด ใส่นกได้เลยนะครับเด็กๆนกน้อยแสนสวยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเด็กๆเป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของนกได้แก่หัวนกมีอะไรบ้างครูไล
นกก็จะมีปาก มีตา แล้วก็มีจมูกเล็กๆ
แล้วตัวของนกมีอะไรบ้างครูกิ๊ก
ตัวนะคะก็จะมีปีกแล้วก็มีขนนะคะ นี่คือส่วนนี้นะคะคือส่วนตัวของนกนะคะ
แล้วก็มีหางแล้วก็มีขานะครับ อันนี้เด็กๆก็จะได้นกไว้ ฝึก ประดิษฐ์หรือจินตนาการหรือเล่น เล่านิทานประกอบนะครับ การเล่นบทบาทสมมุตินะครับเด็กๆอันนี้ก็คือการประดิษฐ์นกน้อยเลิงล่าจากคุณครูทั้งสามคนนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วทำไงคุณครูกิ๊ก
เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ถ่ายภาพคู่กับนกนะคะ หรือว่าจะถ่ายเฉพาะลูกนกนะคะ ส่งมาให้คุณครูส่งมาให้คุณครูได้ชมในไลน์กลุ่มห้องของเรานะคะ เด็กๆ
แล้วพบกันใหม่นะครับเด็กๆพรุ่งนี้ครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย